สวัสดีครับ กลับมาพบกับใครก็ทำได้บายสารพัดช่างนะครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับ ค่าไฟของผมนะครับ ค่อนข้างขึ้นเยอะมากเลย โอเค เข้าใจได้ เพราะว่าสิ่งแรกนะครับ หน่วยมันขึ้นเกือบครึ่งเลยนะครับ จาก สี่บาทกว่าเป็น เจ็ดบาทปลายๆเลยนะครับ ก็แทบจะครึ่งต่อครึ่งนะครับ <laughs> ก็แทบจะครึ่งต่อครึ่ง ผมกลมๆซะว่า ห้าบาทนะครับ จากเดิม ห้าบาท ขึ้นเป็นแปดบาทเลยก็แล้วกันนะครับ กลมๆก็แล้วกันนะครับ เพราะมันมันกว่านะครับ ก็แทบจะครึ่งเลยนะครับ ก็เกือบครึ่งเลยนะครับ แต่ค่าไฟเนี่ยของผมที่มัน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 มากขึ้นจนจนผิดปกตินะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเช็คดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปถามการไฟฟ้านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะหน้าแหกเอานะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเช็คกันดูว่ามันมีไฟรั่วไฟอะไรตรงไหนหรือไม่นะครับ ไป เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์การเช็คกัน ครับ การเช็คก็ไม่ยากนะครับ ไปตรงหม้อไฟเราก็ใช้คลิปแอมธรรมดาทั่วๆไปนี่แหละครับ คลิปแอมธรรมดาทั่วๆไป นะครับ แล้วก็ดูดูหม้อของเพื่อนๆนะครับ หม้อของเพื่อนๆว่าใช้ กี่แอมป์นะครับ ถ้ามากกว่า ยี่สิบ แอมป์ นะครับ ก็ปรับไปที่ สองร้อย แล้วกันนะครับ แต่ของผมมันไม่ถึงเนาะ ก็ต้องตั้งไปที่ อ่า ยี่สิบ แอมป์แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไฟมันรั่วหรือเปล่า หรือว่าผมใช้หนักเอง ไป เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับ ก็ ดูเส้นที่เข้าบ้านนะครับ นะครับ ดูเส้นที่ที่เข้าบ้านนะครับ แล้วก็วัด ก็ตั้งเรียบร้อยแล้ว นะครับ ต้องบอกก่อนสองเส้นนี้ต้องเท่ากันนะครับ ถ้าวัดแล้วต้องเท่ากัน เดี๋ยวลองดูกัน อืม มันจะขึ้นเท่าไหร่ก็แล้วแล้วแต่ละนะครับ นี้ศูนย์จุด อ่า เดี๋ยวนะ รอให้มันนิ่งก่อน ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด เนี่ย ประมาณนี้ ทีนี้มาดูเส้นนี้ ศูนย์จุด ดูต้องเท่ากันนะ ถ้าไม่เท่ากันแสดงว่าไฟรั่วนะครับ เนี่ยพอได้ค่านี้แล้วเอามาลบ มันจะต้องได้ศูนย์ ถ้ามันไม่ได้ศูนย์แสดงว่าไฟรั่ว หรือเอาง่ายๆเลย ควบกันสอง สองอันนี้ต้องได้ศูนย์ นะครับ ถ้าถ้าสองอันนี้ เช็คแล้วสองอันเป็นศูนย์ก็แสดงว่าไฟไม่รั่ว นะครับ ฉะนั้น อันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ไฟไม่ได้รั่วนะครับ ไป ครับก็ได้ทำการเช็คเป็นไปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ไฟไม่ได้รั่วนะครับ ไฟไม่ได้รั่วนะครับ แต่ว่าผมได้ลองไปคิดคำนวณค่าหน่วยดูนะครับ ก็ โอเคครับ มันก็ตรงอย่างที่เขาว่านะครับ แต่ บุคคลเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ พอเห็นค่าไฟแพงเพื่อนๆก็ต้องคิดค่าหน่วยอยู่แล้วนะครับ พอคิดไปปุ๊บเนี่ย พอคิดไปเนี่ย อ่า มันจะตรงหรือไม่ตรงก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าตรงนะครับ เราก็อย่าพึ่งนะครับ เราก็อย่าพึ่ง อ่า อ่า รีบไปจ่ายนะครับ ถ้ามันตรง เพราะถ้าค่าไฟมันสูงเกินเหตุ โดยที่เราเนี่ย ไม่ได้รู้สึกเลยว่ามัน มัน มันเป็นราคาเนี้ยอะไรเงี้ย ก็อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเชื่อ หรือว่าอย่าพึ่งรีบจ่ายนะครับ แต่ถ้าไม่ตรงเนี่ย เราไปแก้ต่าง กับ การไฟฟ้าได้ทันทีนะครับ แต่ถ้าตรงเนี่ย เราอย่าเพิ่งรีบจ่ายนะครับ ก็เช็คอย่างที่ผมเช็คซะก่อนนะครับ เพราะว่าบางที อ่า มันเกิดไฟรั่วได้ ไฟรั่วเนี่ยมันกินแอมป์ของเรา ไปโดยเปล่าประโยชน์เลยนะครับ บางทีมันรั่วไม่เยอะหรอกครับ บาง บางทีมันรั่ว อ่า ครั้งละสองแอมป์ สามแอมป์ อะไรเงี้ย ครั้งละแอมป์ สองแอมป์ สามแอมป์เนี่ย อ่า ทิ้งไปเป็นเดือนๆเนี่ย มันก็ทิ้งเงินไปเยอะเหมือนกันนะครับ ทิ้งเงินไปเยอะมากเลยนะครับ นะครับ บางคนเนี่ย รั่ว รั่วถึงขนาดที่ว่าที่ผมไปเช็คให้โรงเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ รั่วถึง สี่สิบแปด แอมป์นะครับ เพื่อนๆคิดดูดิครับว่า โอ้โห วันวันหนึ่ง วันวันหนึ่งเนี่ย จะต้องเสียค่าไฟเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้น ถ้า อาจะทิ้งท้ายไว้เท่านี้ก็คือถ้าเพื่อนๆนะครับ เห็นค่าไฟ มันแพงผิดปกติแล้วคิดไม่ว่าจะตรงตัวเลขตรงหรือไม่ตรง นะครับ นะครับ ก็ควรที่จะเช็ค อย่างที่ผมเช็คก่อนนะครับ ว่ามันมีไฟรั่วหรือไม่ ถ้าไม่มีไฟรั่ว นะครับ แล้วเราคิดตัวเลขมันแล้วมันตรง นั่นหมายความว่า อันนั้นก็อยู่ที่พฤติกรรมการใช้ไฟของเราแล้ว แต่ถ้าตัวเลขไม่ตรงนะครับ แล้วก็ไม่มีไฟรั่วเนี่ย อย่างนี้เราไปแจ้งทางการไฟฟ้าได้เลยนะครับ ว่าตัวเลขมันไม่ตรง มันเกินไป คิดดูแล้วเราก็ไปคิดให้กับพนักงานการไฟฟ้าดูนะครับ แต่เขาจะแก้ไขให้เราเองนะครับ ซึ่งการแก้ไขของการไฟฟ้าทุกคนก็รู้อยู่แล้ว อาจจะเป็นเรื่องที่ล่าช้า หรืออาจจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากนิดนึงนะครับ นะครับ แต่ก็เป็นสิทธิ์ของเรานะครับ อย่าให้ใครเอาเปรียบเราได้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ มันไม่ได้ความรู้อะไรมากมาย เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่บางบางคนอาจจะมองข้ามมันไปนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ